ถามอีกหนึ่งคนของเพื่อไทยด้วยเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องในแง่ที่ว่าคนในตระกูลอยู่บำรุงอีกคนหนึ่งก็ทำงานอยู่กับท่านไม่ใช่หรือ
ค่ะ อา
ก็คือคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีดีที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงแต่พ่อเหลิม
ค่ะ
ลูกวัน
ค่ะ
หลานกาโม่ล่ะ
เออยังไงสรุปตัดสินใจหรือยัง
คุณกาโม่อาชวินอยู่บำรุงอ่ะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีดีเป็นที่ปรึกษาคุณประเสริฐ
ค่ะ
คุณประเสริฐว่าไงคุณประเสริฐบอกคุณอาชวินทำงานเป็นที่ปรึกษาถือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะการที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมคุณวันจะไปสังกัดพรรคไหน คุณอาชวินต้องคิดนะ
อืม
ต้องคิดว่าจะดำเนินการทางการเมืองของตัวเองอย่างไรในส่วนของกระทรวงดีเนี่ยก็มองว่าคุณอาชวินมีความรู้ความสามารถทำงานร่วมกันได้ดีเรื่องนี้ไม่มีอะไรพิเศษแล้วไอ้อย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ค่ะ
พ่อลูกไปละเหลือคุณกาโม่ยังอยู่เนี่ยได้ไหมกับเพื่อไทยอยู่กับคุณประเสริฐเนี่ย
ค่ะ
บอกก็ถ้าจะทำงานต่อก็ไม่มีอะไรขัดข้อง
อื
ต้องแยกแยะระหว่างบุคคลและย้ำว่าคุณอาชวินเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องให้เขาคิดเองฮะ
ม ค่ะ ค่ะ